เขาเห็นมันของเราก็บอกโอ้โหไปขุดที่ไหนยังไม่เจอใหญ่ขนาดนี้ครับผลผลิตออกมาขนาดนี้ไม่ใช้ต่อไม่ได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองวันนี้มานั่งอยู่ในไร่มันสำปะหลังแดดร้อนๆครับ นี่ฮะ ผลลัพธ์ของมันสำปะหลังนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมวินัยพุกสุขครับตำบลซับน้อยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
แปลงมันของพี่กี่ไร่ครับ
สิบห้าอะไรครับผม
พัน
พันแขกดำครับ
พันแขกดำ
ครับ
รอบก่อนนู้นประมาณ สามสี่ เดือนเนาะตอนมันสำปะหลังอายุ
ครับ
สามสี่ เดือนเรามาขุดดูรอบหนึ่งละ
ครับ
รอบนั้นก็ดกสวยเลยทีเดียว
ดกสวยเลย
รอบนี้กำลังขุด
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับที่ขุด
อายุสิบเดือนครับตอนนี้
สิบเดือนเอง
ครับ
ไม่ยังไม่ถึงปีเลยนะ
ยังครับ
โอ้โหแต่มันใหญ่มันมันมันหนักด้วยครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับหนักหนักด้วยนะครับอวบอ้วนนะครับ
มันใหญ่ครับโอ้โห ใหญ่ หนักมากครับ
อาจจะดูไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะเพราะว่าพันธุ์ของเขาเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ ครับพันแขกดำจะ จะจะหัวไม่ยาวครับจะประมาณนี้ครับ
อ่า แต่อ้วนอวบนะครับ
ครับ
อ่าแน่นอนครับก็ใช้ นะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี
ครับ
นี่ครับที่เราเห็นนะครับ
ครับผม
นะ โฟร์ทรี เอาตัวนี้ก่อนเลย
ครับ
นะฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดโฟทีไปสี่ครั้งครับ
สี่ครั้ง
ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
แล้วก็ฉีดอะมิโนแบกไปสองครั้ง
ร่วมกันไหมร่วมกันไหม
ใช้ร่วมกันครับ
ใช้ร่วมกัน
ครับ
แล้วก็น้องใหม่ล่ะ
น้องใหม่ฉีดไปหนึ่งครั้งครับล่าสุด
อ่าหนึ่งครั้งล่าสุด
ครับ ครับ
นะครับตอนประมาณกี่เดือน
ก็ตอนประมาณหกถึงเจ็ดเดือนนะครับ
ประมาณนั้นเพราะว่ามาทีหลังเนาะ
ครับ มาที่หลัง
อ่าและแน่นอนครับนี่คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ของเรานะครับเสริมต้นเสริมใบเสริมทางดิน
ครับ
นะบำรุงดินไปในตัวแล้วก็ช่วยในเรื่องของเพิ่มแป้ง
ครับ ในเรื่องของแป้ง
อ่านะครับมาอย่างนี้เลยฮะ
ครับ
มีคนงานมาขุดไล่มันเราตอนเนี้ยนะครับกำลังขุดหัวมันเราตอนเนี้ยนะครับเขามาเห็นมันของเราแล้วเขาว่าไง
ครับ บอกโอ้โหไปขุดที่ไหนยังไม่เจอใหญ่ขนาดนี้ครับ
อ่า
ครับ
นะฮะ
ครับแล้วลักษณะที่เขาเฉาะฟันมัน เฉาะจากเง่าก็คือ ฟันยากเหนียว
อ่า
แสดงว่าแป้งน่าจะ โอเคเลยน่าจะดีครับครับแป้งน่าจะสุก
น่าจะแป้งน่าจะสูง อ่า นะครับคิดว่าได้แป้งอยู่แล้วแบบเนี้ย
ครับ
อ่าแต่จะได้เท่าไหร่ค่อยว่ากัน
น้ำหนักนี่ก็ยังปึงเลย
อ่านะครับ
มาก
อ่าและแน่นอนครับ สิบห้าไร่เนี่ยใช้ปุ๋ยหมดไปกี่ลูก
หมดไปไม่กี่ลูกครับ
อืม
ก็น่าจะสักสองสามลูกครับ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองเจ็ด รองพื้นเลย
อ่า
ครับ
ใช้แค่รองพื้น
ใช้แค่รองพื้นแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วฝนไม่ค่อยตกจะหว่านปุ๋ยจะใส่ปุ๋ยก็ไม่ค่อยตกก็เลยไม่ได้ใส่เลยตะเลิดไปเลย
อ่า บำรุง
บำรุง
ด้วยกลุ่มโฟร์ทรีอย่างเดียว
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รู้จักกลุ่มเนี้ยต้องใส่ปุ๋ยเยอะไหม
โอ้ก็ต้องใส่เยอะหลายรอบ
อ่า
ครับ
หลายรอบเลยด้วย
หลายรอบเลยด้วย
นะครับอืมนะถือว่าลดต้นทุนไปเยอะไหมฮะ
ลดต้นทุนได้แน่นอนนะได้เยอะครับ
อืมนะครับแล้วก็ใช้พวกนี้แค่อย่างละซองด้วยซ้ำเนาะอย่างละซองสองซองแค่นั้นเอง
ใช่ ครับ
อืม นะอ่ะโอเคครับ อันนี้ถือว่าเป็นความภูมิใจของพี่วินัยนะครับ ที่มาขุดมันสำปะหลังของตัวเองในวันนี้
ครับ
นะฮะแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ผลผลิตออกมาขนาดนี้ไม่ใช้ต่อไม่ได้เลยครับ
อ่าแฟนพันธุ์แท้อยู่แล้วเนาะ
แฟนพันธุ์แท้อยู่แล้วครับ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณพี่วินัยครับ แชร์ประสบการณ์เรื่องราวมันสำปะหลัง อยากให้เกษตรกรปลูกมันสำปะหลัง และมีผลลัพธ์เหมือนพี่วินัยแบบนี้ ไปทุกแปลงเลยครับ ที่ได้ตัดสินใจใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีของเรา ผมณัฐพงศ์ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ